มาครับสวัสดีครับวันนี้จะพามาดูเป็นพระเครื่องของหลวงพ่อคูณนะครับ เป็นหลวงพ่อคูณนะครับ จะเปิดในวันนี้ดูกัน เหรียญแรกครับเหรียญแรก นี่จะเป็นเหรียญที่สองนะครับเป็นรุ่นที่สองนะครับเป็นของหลวงพ่อคูณ รุ่นที่สองราคาก็อยู่ที่หลักพันนะครับ 6,000 7,000 นี่ฮะ ราคาก็อยู่ที่หลักพันนะครับ นี่ฮะ ในงานผูกพันธสีมาวัดกุตาราชนะครับพ.ศ. 2514อันนี้ราคาก็อยู่ที่หลักพันนะครับ 6,000 7,000 นะครับวันนี้หายากนะครับของหลวงพ่อคูณ มีเลยโอเค ไปโอเคนี่ อันนี้จะเป็นล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ตของหลวงพ่อคูณนะครับ เก่าแน่นอนครับ ด้านในครับ นี่ฮะด้านหลัง ราคาก็จะอยู่ที่หลักร้อยนะครับนี่ห่วงนี่คือมาพร้อมห่วงเลยครับ อันนี้ผมได้มาอันนี้น่าจะเป็นแม่ของผมนะครับได้มาตอนไป ที่วัดนั่นนะครับ วัดบ้านไร่นะครับได้มาจากวัดบ้านไร่ นานแน่นอนครับเพราะแม่ผมบอกว่าได้มาตอนผมยังไม่เกิดนะครับตอนผมยังไม่เกิด น่าจะเก่า น่าจะ20 กว่าปีขึ้นนะครับ น่าจะ30นะเพราะว่าผมเองก็จะ28 ปีแล้วนะครับ แม่ผมก็บอกมาอย่างนั้นนะน่าจะปี3นะหรือผมเกิดแล้วหรือไงไม่รู้จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อคูณครับสวยครับ ผ่านไปแล้ว2 เหรียญนะครับ ดู ให้ดูกันหมดละ นี่จะเป็นรุ่นปลดหนี้นะฮะปลดหนี้หลวงพ่อคูณไม่ใช่รุ่นกอกยาโตนะครับ ถ้ากอกยาโตโตจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ ใส่กรอบไว้นะครับไม่ได้แกะให้ดูถ้าเป็นแกะผมจะแกะเอาให้ดูเป็นในช่องนะครับต้องเข้าไปติดตามดูในช่องนะครับถ้าผมจะแกะให้ดูแบบละเอียดนะครับจะมีเป็นตามช่องของผมนะครับ ปลดหนี้วัดบ้านไร่ราคาที่อยู่ที่หลักร้อยนะครับที่เขาบูชากัน ที่เขาปล่อยเช่าให้ปล่อยเช่าเล่นกันนะครับ 100 200 300ครับประมาณนั้นนะครับราคาไม่น่าจะเกินนี้ มาดูเหรียญต่อไปเป็น รุ่นสหกรณ์นะรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ดังเลยนะรุ่นนี้ นะรุ่นสหกรณ์ด่านขุนทดนะครับพ.ศ. 2530นะครับ นี่เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ทองแดงมงคลนะครับ ไม่ใช่ รุ่นที่เป็นราคาเป็นหมื่นแน่นอนนะครับไม่ใช่แน่นอน นะเพราะตรงพ่อผมส่องดูแล้วตรงเลข3ไม่มีขีดนะครับเลข3ไม่มีขีด ไม่ใช่บล็อกนิยมนะครับเป็นเนื้อทองแดงลมควันนะ ราคาอยู่ที่หลักร้อยหลักพันนะครับ เป็นเนื้อทองแดงลมควัน นี่ก็เป็น อันนี้เป็นตะกรุดนะครับ ตะกรุดเป็นของลูกศิษย์นะครับลูกศิษย์ของ หลวงพ่อคูณนะครับเป็นลูกศิษย์ของท่านนะครับ เป็นสายของท่านนั่นแหละครับเป็นสายของท่านเป็นของอาจารย์ฉลาด อาจารย์ฉลาดนะครับใครที่เล่นพระอะไรก็น่าจะรู้จักนะครับเป็นสายของหลวงพ่อคูณนะครับเป็นสายหลวงพ่อคูณ อาจารย์ฉลาดแล้วก็อันนี้ครับเป็นพระของท่านนะครับเป็นของ อาจารย์ฉลาดนั่นแหละครับ เนี่ยเดี๋ยวผมได้มานะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น2เหรียญหยดน้ำของท่านนะครับด้านหลังก็เป็นนี่ครับ ผ้าสงน้ำผ้าอาบน้ำฝนนะครับ ผ้าสงน้ำผ้าอาบน้ำฝนของหลวงพ่อคูณนะครับ ได้มา เป็นผ้าสงน้ำนะครับเป็นของหลวงพ่อคูณนะครับ โอเคครับ โอเคครับสวัสดีครับ